มันนานแล้วเนี่ยฮะตอนนั้นเขามีกระบวนการที่เขาสอบสวนขึ้นมาแล้วก็
อืม
มีกรรมการสอบอะไรขึ้นมาตั้งเยอะแยะฮะ
อืม
ผมจำรายละเอียดไม่ได้แล้วนะครับ
อ๋อแต่ว่าคดีก็ดำเนินการมาเรื่อยๆแต่ว่าก่อนนั้นเราก็มีการถอนฟ้องไปใช่ไหมครับตอนนั้นรู้สึกท่าน
ใช่ฮะถอนฟ้องไปฮะ
อ๋อตอนนั้นท่านรู้สึกว่าจะให้เหตุผลว่าทางท่านธรรมชโยเขาได้มีการคืนที่ดินคืนเงินไปแล้วใช่ไหมครับ
มันองค์ประกอบตั้งถ้าจำไม่ผิดตั้งหลายอย่างนะฮะคือหนึ่งนี่มีการคืนสองก็คือ
อืมอืม
มันก็มีสมเด็จพระสังฆราชท่านบอก ไม่คิดจะเอาโทษแล้วตอนหลังก็มีผู้ไอ้คนที่บริจาคที่ดินเนี่ยเขายืนยันว่ามีการบริจาค
อ๋อ อืม
ที่ดินให้กับตัวพระแล้วก็เอาไปสร้างวัด
อืมอืม
ก็รายละเอียดแต่ที่นี่รายละเอียดนี่ผมจำไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่
อ๋อ
มีการตั้งกรรมการสอบสวนเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับ
อืมอืม
มันก็ไม่มีอะไรฮะ
อ๋อเพราะว่าพอมาถึงตอนนี้เนี่ยพอเรื่องมันก็เลยมาเริ่มร้อนแรงขึ้นมาอีกก็มีการจับไปโยงเรื่องการเมืองเรื่องอะไรบ้างครับ
เป็นเรื่องทางสงฆ์ที่จะจัดการกันเองซึ่งมันก็
อืม
ซึ่งภายหลังพฤติการมันเปลี่ยนไปก็ต้องทางสงฆ์ก็ต้องจัดการกันแหละครับ
อืมอืม
นะฮะ
มีการวิจารณ์ไปถึงว่าอ้าวตอนนั้นคุณทักษิณก็เป็นลูกศิษย์อยู่มีการมาสั่งอัยการให้ถอนฟ้องอะไรไปนู่นเลย
ไม่มีแล้วครับผมเป็นคนฟ้องทักษิณ
อืม อืมอืม ไม่ได้มีการมาสั่งอะไรแบบนั้น
ผม ไม่มีครับผมเป็นคนฟ้องทักษิณเข้าคุกกับยุบพรรคไทยพรรคไทยรักไทยด้วย
อ๋อตอนสมัยตอนปีนู้นใช่ไหมครับปี 4950
นั่นแหละครับผมยุบพรรคไทยรักไทยยุบอะไรทักนั่นหมดเลยฮะฟ้องทักษิณฟ้อง เมียทักษิณฟ้องพี่ชายเมียทักษิณด้วย
อ๋อตั้งแต่ตอนนู้นเลยตรงนี้ยืนยันว่าไม่มีมาสั่งให้เราถอนฟ้องไม่มี
นะ ฮะ คนละพวกกันเลยล่ะครับ
คนละพวก <laughs> อืมครับ
ครับโอเคนะครับครับผม
อ๋อครับท่านครับขอบพระคุณท่านครับผมครับขอบพระคุณครับ